ค่ะ สวัสดีค่ะ สื่อการสอน วิดีโอประกอบการเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ของคุณครู kamonchanok คำเงินค่ะ ในหน่วยที่หนึ่ง เรื่องอวัยวะภายนอกค่ะ ในหน่วยที่หนึ่งนี้เรื่องอวัยวะภายนอกเราก็จะมีสองตัวชี้วัดเช่นกันนะคะ เราต้องอธิบายลักษณะและก็หน้าที่ของอวัยวะอวอวัยวะภายนอกนะคะ แล้วก็สองอธิบายวิธีการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกนะคะ อวัยวะต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ ก็คืออวัยวะภายนอก แล้วก็อวัยวะภายในนะคะ อวัยวะทั้งสองส่วนนี้มีความสำคัญ เพราะทำให้ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้นะคะ มาดูตำแหน่งของอวัยวะต่างๆกันนะคะ ค่ะ ต่อไปลักษณะแล้วก็หน้าที่ของอวัยวะภายนอกนะคะ ลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอกร่างกายนะคะ ทุกส่วนล้วนมีความสำคัญ แล้วก็ทำหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อทำให้ร่างกายมีชีวิตอยู่และเจริญเติบโตได้ตามปกตินะคะ ลักษณะแล้วก็หน้าที่ของอวัยวะต่างๆกันนะคะ ผมเป็นเส้น ขึ้นปกคลุมศีรษะ เส้นผมจะช่วยป้องกันให้หนังศีรษะไม่กระทบกระเทือน ช่วยป้องกันความร้อนหรือความเย็นให้กับหนังศีรษะ แล้วก็ช่วยให้เกิดความสวยงามให้แก่ร่างกายนะคะ ต่อไปในส่วนของตานะคะ ตาจะมีสองข้างนะคะ ในลูกตาเนี่ยก็จะมีสีมีดำแล้วก็ขาวนะคะ ที่ขอบตาบนและขอบตาล่างก็จะมีขนตาขึ้นอยู่นะคะ ตาจะทำหน้าที่ในการมองเห็นค่ะ ต่อไปในส่วนของหูนะคะ หูก็จะมีสองข้าง แต่ละข้าง ก็จะอยู่ทางด้านข้างศีรษะนะคะ ด้านซ้ายหนึ่งข้าง แล้วก็ด้านขวาหนึ่งข้าง มีไว้สำหรับฟังเสียงต่างๆนะคะ ต่อไปจมูก จมูกก็จะมีรูปคล้ายผลชมพู่นะคะ ตั้งอยู่กลางใบหน้า จะทำหน้าที่ในการหายใจแล้วก็ดมกลิ่นต่างๆนะคะ ค่ะ ในส่วนของผิวหนังก็จะทำหน้าที่ในการหุ้มร่างกายนะคะ แล้วก็รับความรู้สึกร้อนหนาวเย็น แล้วก็ป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดขึ้นกับอวัยวะภายในค่ะ ต่อไปเท้าและนิ้วนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของร่างกายนะคะ มีสองข้าง เท้าหนึ่งข้างนี่ก็จะมีห้านิ้วนะคะ เท้าจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเคลื่อนไหวไปยังที่ต่างๆได้อย่างสะดวก แล้วก็ทำให้ร่างกายยืนได้ค่ะ ต่อไปเล็บเป็นส่วนที่แข็งอยู่ที่ปลายปลายสุดของนิ้วมือนะคะ นิ้วเท้าด้วย แล้วก็มีหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้ปลายนิ้วได้รับอันตรายแล้วก็บาดเจ็บ ต่อไปในส่วนของแขนและขานะคะ เป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากลำตัวมีอย่างละสองข้างนะคะ ข้างละ
เดี๋ยวจะเบอร์ให้
มีอย่างละสองข้างนะคะ ก็คือมีข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะคะ เท้าก็ขาก็มีสองข้างเหมือนกันนะคะ มีไว้สำหรับเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นลักษณะแล้วก็หน้าที่ของอวัยวะภายในช่องปากนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้กันว่าช่องปาก เป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากริมฝีปากเข้าไปนะคะ มีอวัยวะดังนี้ก็คือมีปาก ลิ้นฟัน แล้วก็เหงือกนะคะ อวัยวะช่องปากมีลักษณะ ดังนี้ หนึ่ง ปากจะเป็น จะเป็นเนื้อสีชมพูนะคะ หรือว่าแดงอมสีแดงอมชมพูประกบกันใช้รับประทานอาหารแล้วก็พูด สอง ลิ้นนะคะ เป็นแผ่นเนื้อหนาอยู่ในปากจะมีสีแดงอมชมพู ลิ้นจะทำหน้าที่ในการรับรสอาหารนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าอาหารในปาก แล้วก็ช่วยในการออกเสียงพูดได้ชัดเจน ต่อไปในส่วนของฟัน ฟันจะมีสองชุดก็คือฟันน้ำนมมียี่สิบซี่นะคะ แล้วก็ฟันแท้มีทั้งหมดสามสิบสองซี่ ฟันจะทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียด แล้วก็ช่วยให้ รูปร่างรูปหน้าตาเนี่ยสวยงาม ต่อไปในส่วนของเหงือก เหงือกก็จะเป็นเนื้อสีชมพูห่อหุ้มโคนฟันแต่ละซี่นะคะ ทำหน้าที่ในการยึดเกาะรากฟันนะคะไม่ มาดูวิธีการดูแลรักษาช่องปากนะคะ ก็คือหนึ่งเราต้องแปรงฟัน ให้ถูกวิธีนะคะ อย่างน้อยวันละสองครั้ง สอง ใช้ฟันให้ถูกต้องตามหน้าที่ก็คือใช้บดเคี้ยวอาหารนะคะ ไม่ใช้กัดแข็ง สาม นะคะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอารับประทานลูกอม อมยิ้ม และก็ไม่ดื่มน้ำอัดลมนะคะ เพราะจะทำให้ฟันผุ สี่ ใช้นิ้วนวดเหงือกอย่างเบานะคะ ทุกครั้งหลังแปรงฟันนะคะ ห้า ตรวจสุขภาพช่องปากและฟันกับทันตแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปการแปรงฟันอย่างถูกวิธีเราต้องปฏิบัติดังนี้นะคะ ในส่วนของฟันบนเนี่ยเราก็จะวางแปรง หงายขึ้นแล้วก็เอียงแปรงเล็กน้อยนะคะ ขยับแปรงไปมา แล้วก็ปัดแปรงลงด้านล่างนะคะ แล้วก็ทำซ้ำๆกันให้ครบทุกซี่ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้าน ในส่วนของแปรงการแปรงฟันล่างนะคะ ก็คือวางแปรงคว่ำลงเอียงเล็กน้อยเช่นกันค่ะ แล้วก็ขยับแปรงเบาๆ แล้วก็ปัดขนแปรง ขึ้นผ่านตลอดตัวฟันนะคะทำซ้ำกัน สี่ถึงห้า ครั้งให้ครบทุกซี่นะคะ ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอก ต่อไปในส่วนของการบดเคี้ยวอาหารนะคะ ในฟันของด้านบดเคี้ยวนะคะ เราก็จะวางแปรงบนฟันเลยนะคะ แล้วก็ถูไปถูมาซ้ำไปซ้ำมานะคะ สี่ถึงห้า ครั้งทำให้ครบทุกด้านบดเคี้ยวนะคะ อ่าอันสุดท้ายก็จะเป็นการแปรงลิ้นนะคะ การแปรงลิ้นก็คือเราต้องวางแปรงไว้ตรงกลางลิ้นนะคะ แล้วก็ลาก ลากอย่างเบามือตามลงมานะคะ จนถึงปลายลิ้นนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ อ่าแล้วก็จบบทเรียนที่หนึ่งกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียน